สวัสดีครับ วันนี้พามาดูสัญญาณจานดาวเทียมนะครับ มันขึ้น no signal หรือไม่มีสัญญาณนะครับเดี๋ยวเรากดไปที่ info นะครับ ดูสัญญาณ info นะครับ กล่องข้างบน สัญญาณหายเลยไทยเทียนไทยคมช่องไทย ที พี เอส นะครับ ไม่มีจะต้องไล่สายจากด้านหลังนะครับ อยู่บนฝ้านะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูบนฝ้าครับ สายหนูกัดหรือเปล่านะครับ ต้องรอดู สายไม่มีปัญหา ดูคร่าวๆแล้วสายไม่มีนะปัญหาอะไรนะครับ สัญญาณก็ไม่มานะครับ เดี๋ยวเราลองดูช่องอื่นดูสามหกนะครับ กด info ดูครับไม่มีเหมือนกัน สัญญาณก็ไม่มีนะครับ ถ้าจะเช็คง่ายๆนะครับ ถ้ามีอีกจุดหนึ่งก็ลองเช็คดูนะครับ ว่าอีกจุดมีปัญหาหรือเปล่า เราจะได้หมดปัญหา เราจะต้องไม่ไล่เช็คหลายจุดนะครับ สายเส้นนี้จะขึ้นไปบนบ้านนะครับ ตัวนี้ชั้นหนึ่งนะครับ นี่ก็จะวิ่งขึ้นไปบนบ้าน ตัวนี้ไม่ค่อยดู ผมไม่ค่อยดูเท่าไหร่ ผมก็เลยไม่ได้เช็ค มันเป็นนานละ เดี๋ยวเราลองดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ว่ามีปัญหาหรือเปล่า มาเช็คดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ว่าใช้ได้หรือเปล่า เราจะได้ไม่ต้อง สัญญาณไม่มีเหมือนกัน เป็นที่จานครับ ไม่มีอะไรเลย ครับเดี๋ยวขึ้นไปดูบนบ้านครับ นี่จานดาวเทียมอยู่นั่นนะครับ ตัวแยกอยู่นี่ เราไม่มีเครื่องมือเช็คนะครับ แล้วก็ต้องไปเช็คที่จานนะครับ สัญญาณต้องมาเช็คที่จุดนี้นะครับ ว่า สัญญาณทำไมไม่มา คือสรุปว่าเป็นที่จานหรือตัวแยกนะครับ